เวรกรรมตามทันแบบไม่ต้องรอชาติหน้าเลยค่ะสำหรับชนชาติเขมรเพราะนอกจากจะถูกมหาอำนาจหลายประเทศรุมสกรรมจ้องจะลบออกจากแผนที่โลกเพราะดันไปหลอกพลเมืองจากประเทศต่างๆมาเป็นเหยื่อสังเวยแก๊งสแกมเมอร์ปากบอกว่าไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็นแถมโบยความผิดให้จีนเทาแบบ 100% แต่คงลืมไปว่าคนอื่นเขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนประชาชนประเทศตัวเองที่หลอกง่ายพูดอะไรก็เชื่อแต่เอ๊ะดูเหมือนว่าตอนนี้คนเขมรก็เริ่มฉลาดขึ้นมาบ้างแล้วล่ะค่ะเพราะปากท้องมันร้องว่าพอแล้วทนไม่ไหวแล้วถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องปิดจ็อบตระกูลหุ่นสักทีล่าสุดเพจส่องเขมรโพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าคนเขมรลงคลิปแรงงานชาวเขมรรวมตัวประท้วงนายจ้างชาวจีนที่มีโรงงานอยู่บนถนนแห่งชาติหมายเลข2เขมรบอกว่าไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้เลยมีการต่อว่าหรือการประท้วงกันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ใช่แค่ภาคอุตสาหกรรมเท่านั้นค่ะที่เข้าขั้นโคม่าลูกจ้างถูกลดเงินเดือนตัดสวัสดิการสารพัดจนทำให้ต้องออกมาประท้วงกันข้างถนนแต่ภาคการเกษตรก็อ่วมหนักไม่แพ้กันหลังโดนไทยปิดด่านไป3เดือนเต็มๆผลผลิตออกมากองพะเนินเทินทึกเน่าคาโกดังขายไม่ได้ส่งออกก็ไม่ได้ทุนหายกำไรหดนั่งน้ำตานองหน้ากันเป็นแถวๆล่าสุดเพจชุมชนคนสุรินทร์โพสต์คลิปชาวนาเขมรนั่งร้องโวยวายบนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกพร้อมระบุข้อความว่าโอดครวญแล้วชาวขแมร์คลิปนี้ป้าชาวขแมร์แกตะโกนโอดครวญให้เพื่อนร่วมชาติแกได้ยินได้ฟังว่าพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ทำนาได้เขาก็ไม่รับซื้อข้าวแล้วนะที่ซื้อก็ให้กิโลกรัมละ 3-4 บาทแก่ๆแบบนี้เขาก็ให้ไปทำงานที่โรงงานไปทำก็ใช่จะได้ทำเลยก็ต้องมารองรับอารมณ์เถ้าแก่โรงงานถ้าวันไหนเรามีบุญสบอารมณ์เขาเขาก็ให้ทำงานถ้าวันไหนไม่สบอารมณ์เขาเขาก็ไม่ให้ทำงานเขาให้เราทำ1วันให้หยุด3วันแบบนี้จะทำยังไงจะมีเงินใช้จ่ายจะมีเงินจ่ายหนี้ธนาคารลำบากแท้พี่น้องเอ๋ยหลังคลิปป้าคนนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะเช่นไม่ได้อยากจะสมน้ำหน้านึกถึงชาวนาไทยก็โดนกดราคาข้าวเช่นกันแต่จะทำไงได้ผู้นำเขมรเป็นคนก่อเรื่องเองชาวบ้านก็รับผลของการกระทำกันไป ก่อนหน้านี้สสบ้านฉันมีธุรกิจโรงสีข้าวขนข้าวเขมรมาขายข้าวเปลือกบ้านฉันถูกทุกปีขอปิดด่านยาวๆเลยผลประโยชน์นายทุนสำหรับจังหวัดชายแดนกัมพูชา ไปเรียกบักบอยมาช่วยสิ ก็ขับไล่รัฐบาลมึงออกสิ มันเป็นเรื่องของเขมรอย่าไปใส่ใจ ขณะที่ก่อนหน้านี้ภาคประชาสังคมกัมพูชาออกแถลงการร่วมระบุว่าปัญหาเงินเฟ้อค่าล่วงเวลาที่ลดลงหนี้สินพอกพูนตลอดจนผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังบีบคั้นความอยู่รอดของแรงงานอย่างหนักและขอเรียกร้องให้รัฐบาลปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของคนงานเสื้อผ้าและรองเท้าจาก 6,750 บาทเป็น 7,500 บาทในปี 69 ถือเป็นการปรับขึ้นในระดับปานกลางที่สุดและจำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นแถลงการอ้างผลสำรวจการบริโภคประจำปี 67 ของพันธมิตรค่าจ้างขั้นต่ำเอเชียโดยติดตามสถานการณ์แรงงานเครื่องนุ่งห่มใน 8 ประเทศเอเชียพบว่าแรงงานทั่วไปกัมพูชาใช้จ่ายเงินไปกับอาหารและสิ่งของจำเป็น 13,200 บาทต่อเดือนสูงกว่าเกือบ 2 เท่าเมื่อเทียบรายได้เฉลี่ยที่ 8,100 บาทด้านสถาบันวิจัยอังเคิลระบุว่าแรงงานในเขตเมืองจำเป็นต้องมีรายได้อย่างน้อยเดือนละ 7,500 บาทจึงจะอยู่รอดได้และครัวเรือนหนึ่งต้องมีรายได้ 13,500 บาทเพื่อมาตรฐานการครองชีพพื้นฐานอย่างเหมาะสมช่องว่างที่ขยายใหญ่ระหว่างรายรับกับรายจ่ายทำให้แรงงานราว 73% กู้หนี้ยืมสินบ่อยครั้งต้องยอมอดอาหารการดูแลสุขภาพและทิ้งการศึกษาอ้างอิงรายงานตามสังเกตการณ์การทำงานที่เป็นธรรมประจำปี 2567 ของ CNV International แถลงการภาคประชาสังคมระบุว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ว่าแรงงานรองเท้าและเสื้อผ้ากระดูกสันหลังของเศรษฐกิจกัมพูชายังยากจนขณะที่อุตสาหกรรมดังกล่าวดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกสร้างผลกำไรให้กับแบรนด์และนายจ้างจึงขอเรียกร้องให้สภาค่าจ้างขั้นต่ำแห่งชาติกระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพรัฐบาลกัมพูชาและสมาคมนายจ้างยอมรับความเป็นจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้และยกระดับค่าจ้างขั้นต่ำใหม่เป็นอย่างน้อย 6,700 บาทในปีหน้า แคมโบเดียเนสรายงานว่าสภาค่าจ้างขั้นต่ำแห่งชาติเริ่มหารือเรื่องนี้เมื่อเดือนที่แล้วและนัดหารือครั้งต่อๆไปทั้งนี้รายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเพิ่มทีละน้อยจากเพียง 40 ดอลลาร์ในปี 40 เป็น 208 ดอลลาร์หรือ 6,700 บาทในปี 68 นายกฮุนมาเนตสั่งให้เพิ่มอีกเดือนละ 2 ดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้หลังจากมีการปรับขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลาหลายปีถึงอย่างนั้นสหภาพแรงงานแย้งว่า 6,700 บาทในปัจจุบันไม่พอที่จะใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นพื้นฐานอีกต่อไปขณะผจญกับเงินเฟ้อหนี้ธนาคารและชั่วโมงการทำงานโอทีลดลงแต่นายจ้างโต้ว่าปัจจุบันรายรับต่อเดือนหากรวมค่าโอทีจะอยู่ที่ระหว่าง 7,200 ถึง 9,000 บาทอยู่แล้ว นอกจากค่าแรงงานน้อยตลาดแรงงานยังเผชิญแรงกดดันใหม่จากชาวกัมพูชาจำนวนมากที่กลับจากไทยซึ่งทางการระบุตัวเลขกว่า 900,000 คนช่วงที่ผ่านมามีข่าวเจ้าหน้าที่ของไทยจับกุมชาวกัมพูชาลักลอบข้ามแดนหวังกลับมาทำงานในไทยเป็นระยะหลังจากกลับไปบ้านแล้วไม่มีงานทำไม่เหมือนที่รัฐบาลสัญญาไว้และเผชิญกับความอดอยากโดยนายซุนเมษาโฆษกกระทรวงแรงงานบอกคแมร์ไทมส์ว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ารายงานจากสื่อไทยเป็นความจริงหรือไม่แต่มองว่ารายงานดังกล่าวเป็นความพยายามตีข่าวให้เป็นเรื่องใหญ่โตเนื่องจากไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงในกัมพูชา นายซุนบอกว่าเราทราบว่ามีชาวกัมพูชาหลายคนข้ามเข้ามาในไทยบางครั้ง10คน20คนในวันเดียวแต่จำนวนที่ลักลอบกลับมาถือว่าเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับชาวกัมพูชาที่ยังคงเดินทางกลับบ้านวันละ 500-600 คนบางวันอาจแตะถึงหลักพันซึ่งพิสูจน์ว่าชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทยรู้ว่าพวกเขาหางานทำได้เมื่อกลับกัมพูชา นายซุนเตือนว่าการข้ามชายแดนกลับไปทำงานในไทยท่ามกลางความตึงเครียดและกระแสชาตินิยมสุดขั้วไม่ปลอดภัยหากต้องการกลับมาต้องทำให้ถูกต้องแต่ก่อนตัดสินใจควรพยายามมองหางานในประเทศผ่านสายด่วน 1297 และขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ก่อนด้านนายเฮงซอรัฐมนตรีแรงงานกัมพูชากล่าวล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจกัมพูชาดูดซับแรงงานที่กลับจากไทยแล้วประมาณ 150,000 คนนับจากเดือนกรกฎาคมตัวเลขนี้อาจจะดูน้อยแต่การที่ภาคเอกชนสามารถรับคนเข้าทำงานได้มากขนาดนี้ในเวลา 2 เดือนถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปสัก1 ปีเท่ากับว่ากัมพูชาจะสามารถสร้างงานได้1 ล้านอัตราสภาการพัฒนากัมพูชาแถลงในเดือนเดียวกันว่ากัมพูชามีงานราว 300,000 ตำแหน่งรออยู่จากโครงการลงทุนกว่า 400 โครงการทั่วประเทศแต่สถาบันวิจัยการพัฒนากัมพูชาหรือ CDRI ระบุในรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการกลับมาของประชากรวัยทำงานจำนวนมากเป็นแรงกดดันตลาดแรงงานในประเทศอาจกดค่าแรงให้ถูกลงและอัตราว่างงานเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในเขตชนบทที่การจ้างงานจำนวนมากกระจุกตัวในเขตเศรษฐกิจแบบไม่เป็นทางการอีกผลกระทบรุนแรงคือแหล่งรายได้ของประชาชนการหดหายของเงินส่งกลับจากไทยที่ประเมินว่าทำให้เงินไหลเข้าประเทศลดลงถึง 30% ส่งผลให้อุปสงค์ภายในประเทศและรายได้ครัวเรือนลดลงการลดลงอย่างมีนัยสำคัญของเงินส่งกลับที่คิดเป็นสัดส่วน 6.1% ของ GDP กัมพูชาเพิ่มความเสี่ยงปัญหายากจนซ้ำเติมความเปราะบางทางเศรษฐกิจของชุมชนชนบทกระทบความสามารถในการชำระหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาสำคัญต่อเสถียรภาพทางการเงินของกัมพูชา
เอาแล้วครับตอนนี้ที่เขมรครับคนเขมรออกมาประท้วงลุกฮือปิดถนนครับขอขึ้นค่าแรงพร้อมกับลั่นเลยว่าถ้าผู้นำยังนิ่งเฉยนะไม่ทำอะไรเดี๋ยวจะมีการลุกฮือประท้วงทั่วประเทศ อันนี้เราฝากข้อความถึงไมเฟนเลยนะ เราไม่ได้ใส่ไฟนะไมเฟนแต่ถ้าเราเป็นนายอ่ะเราก็ยอมไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผู้นำนายอ่ะโหยกินข้าวอาหารเต็มโต๊ะเลยเราเห็นแล้วก็มีกินกาแฟแก้วนึงหลายร้อยบาทเราเห็นแล้วก็แบบตอนประชาชนกำลังลำบากอ่ะเห็นเขาไปเล่นกอล์ฟอยู่ เป็นเรานะไม่ทนเลยแหละเป็นเราเราออกมาแบบม็อบเลยนี่แบบพูดแบบจริงใจนะยิ้มแบบจริงใจเลย นี่เป็นเราเราเอาเลยแหละเอาเลย เราก็เลยต้องขอเป็นกำลังใจให้คนเขมร My Friend นะออกมาต่อสู้กันเยอะๆนะเห็นป่ะทุกคนยังไม่มีกินเลยอ่ะทำไมผู้นำถึงใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบโหสุลต่านมาก
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ